สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้มาพบกับมินจังนะคะกับคลิปของโดซูฮันเป็นวันเอ้ยไม่ใช่วันแรกสิคลิปแรกของวันนะคะขออภัยด้วยถ้ามีเสียงรบกวนเข้าไปอาจจะเป็นเสียงของเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะทำงานเพราะว่าไมค์อยู่ใกล้เครื่องคอมค่ะเอาไปไกลกว่านี้ไม่ได้นะพยายามสุดแล้วนะคะก็สำหรับ อี พี นี้นะคะขอบพระคุณยอด donate จากคุณพี่ปฏิพลบอกว่าเท่าที่มีนะคะและยอด donate ห้าบาทไม่เป็นไรเลยนะคะแค่นี้ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะด้วยน้ำใจที่งดงามยิ่งนะคะขอบพระคุณมากๆเลยแล้วก็คุณพี่อภิสิทธิ์นะคะหนึ่งร้อยบาทบอกว่าคนละห้าสิบไปก่อนนะสู้ๆครับพี่รู้ว่ามิ้นเหนื่อยเพราะพี่ก็เหนื่อยเช่นกัน <laughs> ค้างจะเหนื่อยนอนไม่หลับว่าซานนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะพี่อภิสิทธิ์ไม่รู้ว่าค้างเรื่องไหนนะคะก็หลายๆเรื่องเมื่อวานนี้ลงโดซูฮันกับฮันเซินไปนะคะยังไงก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อกับวันนี้กันแล้วกันเนาะกับ อี พี ที่ยี่สิบสามนี้นะคะกำลังมันเลยหลายๆคนเดี๋ยวเดี๋ยวมินจะต้องมาทำคลิปอ่านคอมเมนต์นะคะ reaction เวลาอ่านคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องโดซูฮันนะคะเพราะว่าแต่ละเม้นตลกจริงๆอ่ะไม่แน่เดี๋ยวพรุ่งนี้มินมาทำคลิปอ่านคอมเมนต์ดีกว่านะทุกคนยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็ขออนุญาตขายของนิดนึงนะคะสปอนเซอร์ช่องมินจังนะคะเป็น วี ไอ พี ได้เพียงแปดสิบบาทนะคะเดี๋ยวมินจะทำระบบสมาชิกนะคะวันพรุ่งนี้นะคะทุกคนยังไงมินจังฝากด้วยนะเอาละค่ะเดี๋ยวสำหรับ อี พี ที่ยี่สิบสามนี้เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อได้เลยค่ะกับ Swallowed System จ้า มาทางนี้เร็วเข้าเสียงหนึ่งดังขึ้นนะคะจากนั้นก็มีวัตถุบางอย่างที่มีลักษณะสีดำพุ่งด้วยความเร็วสูงมากๆนะคะซึ่งมันก็ออกมาจากทางออกของถ้ำคริสตัลเสียงนั้นเรียกให้ fighter ทุกคนที่ได้รับบาดเจ็บอยู่หันกลับไปจากนั้นร่างของชายคนหนึ่งก็ปรากฏขึ้น fighter ทุกคนที่นอนเจ็บอยู่ล้วนมีความหวังขึ้นมาใหม่เมื่อพบการมาถึงของชายคนนี้ท่านผู้พิพากษาสูงสุด fighter ทุกคนล้วนตะโกนร้องอยู่ในใจเมื่อหนทางการมีชีวิตรอดของพวกเขามาถึงพวกเขาอาจจะมีชีวิตรอดออกไปได้คุณแบล็กชายลีโกยองที่น่าจะอยู่ใกล้ที่สุดเรียกชายที่เพิ่งปรากฏตัวกระสุนรูปร่างคล้ายเขี้ยวงูขนาดใหญ่ปักอยู่บริเวณใจกลางลานกว้างของโบราณสถานส่งผลให้ฝุ่นละอองคละคลุ้งก่อนหน้านี้คงจะเป็นอาวุธประจำตัวของแบล็กชายผู้อาวุโสสูงสุดคนนี้มีพลังในการโจมตีสูงและการเคลื่อนที่ของเขาก็รวดเร็วเป็นอย่างมากลุกกันให้ไหวนะด้านนอกมียานรบจอดอยู่รีบไปที่นั่นซะเสียงของเขาดังขึ้นแบล็กชายมาถึงที่นี่ได้ทันเวลาพอดีเขาเห็นวินาทีที่ร่างของ fighter rank S แต่ละคนกระเด็นออกไปจากที่แห่งนั้นเป็นวงกว้างแม้จะไม่ได้สัมผัสพลังนั้นเขาก็รู้ว่าผู้ที่ทำให้เกิดเหตุแบบนี้ได้จะต้องมีพลังสูงระดับไหนมันไม่ใช่เรื่องที่ใครก็จะสามารถทำได้ง่ายๆรีบไปแบล็กชายตะโกนลั่นเขารีบวิ่งเข้าไปใกล้จุดเกิดเหตุมากขึ้นเพื่อช่วยเหลือ fighter บางคนที่อยู่ในสภาพที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ชั่วขณะความเร็วของเขาเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นเขาสามารถเคลื่อนย้าย fighter ที่อยู่ในจุดอันตรายหรือจุดที่อยู่ใกล้ที่สุดจากเซนก็อตออกมาให้พ้นรัศมี <laughs> <laughs> ในขณะที่ฝุ่นยังคงคุ้งลอยอยู่ในอากาศราวกับหมอกหนาจัด เสียงหัวเราะแหลมของเซนก็อตทะลุออกมาอย่างน่าขนลุก มาตายเพิ่มละสินะ <laughs> แสงสีทองเปล่งประกายทะลุฝุ่นออกมาเป็นช่องแสงเล็กๆส่งผลให้บรรยากาศมาคุมากยิ่งขึ้น พลังที่เริ่มบีบอัดในอากาศดูจะเป็นอุปสรรคที่ทำให้ผู้ได้รับบาดเจ็บเคลื่อนที่ช้าลง คิดจะหนีบ้าหรือยังไง ใครเขาให้หนีกันได้ง่ายๆแบบนั้นเล่า <laughs> ไฟเตอร์หลายคนเริ่มขยับร่างกายที่บาดเจ็บได้เล็กน้อย พวกเขาพยายามเคลื่อนที่ไปด้านหลังแบล็กชัย แต่เสียงของเซนก็อตกลับดังจนคล้ายกับว่าเขาได้มายืนกระซิบอยู่ข้างหูของทุกๆคน ส่งผลให้พวกเขาถึงกับตัวสั่น อ้า ไม่นะ ลำแสงสีทองที่ลอดผ่านออกมาจากละอองฝุ่นนั้นสัมผัสกับผู้คนที่อยู่ภายนอกลาน เมื่อแสงนั้นสัมผัสกับผิว คล้ายกับว่าแสงนั้นกลายเป็นมีดเล่มเล็กๆคอยกรีดเนื้อหนังของผู้ที่ได้สัมผัส ส่งผลให้พวกเขากรีดร้องออกมาอย่างเจ็บปวดสีแดงเริ่มไหลซึมออกมาตามผิวหนังคล้ายแผลถลอก แต่ความเจ็บปวดนั้นสาหัสคล้ายกับโดนแทง การเคลื่อนไหวของพวกเขาคล้ายจะถูกระงับเอาไว้ด้วยแสงสีทองนั้น <laughs> เซนก็อตหัวเราะออกมาอย่างสะใจเมื่อได้ยินเสียงร้องนั้น เก่งดีนี่ เสียงของเขายังดังออกมา แม้ตอนนี้บรรยากาศจะยังคลุ้งไปด้วยฝุ่นจนไม่สามารถมองเห็นได้นั่นเอง แต่เซนก็สามารถสัมผัสได้ถึงการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วเป็นอย่างมากของใครสักคนผู้มาใหม่ แบล็กชายแม้จะเป็นไฟเตอร์ที่อายุเยอะพอสมควร แต่ความเร็วของเขานั้นกลับสามารถที่จะทำให้ตัวของเขาไม่ถูกสัมผัสโดยแสงสีทองได้ เขาเคลื่อนที่ไปมาด้วยความเร็วสูงเพื่อหลบหลีกลำแสงที่พุ่งออกมา จึงทำให้ตอนนี้ร่างกายของเขาแทบไม่ได้รับความเสียหายจากบาดแผลนั้น แต่สิ่งนี้มันคืออะไรกันเนี่ย แบล็กชายสามารถสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างที่เริ่มกดพลังชีวิตในตัวของเขาให้ลดลง ดูเหมือนการที่เขาปรากฏตัวอยู่ที่นี่ พลังของเขาจะถูกดูดซึมออกไปเรื่อยๆ มานะที่ใช้ก็ดูเหมือนจะลดลงไปจนเกินเหตุ หากอยู่ที่นี่นานกว่านี้เขาอาจจะต้องเป็นภัยถึงชีวิตแน่ๆ ดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความตกใจ เมื่อลำแสงสีทองพุ่งออกมาเป็นเส้น จนสุดท้ายบรรยากาศในสถานที่แห่งนี้กลับถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีทองทั้งหมดในที่สุด ละอองขนเล็กๆที่ปลิวว่อนเบาๆในสายหมอกสีทองค่อยๆแปรเปลี่ยนกลายเป็นดาบ ร่างของแบล็กชายที่เคลื่อนที่หลบเส้นแสงไปมาตอนนี้กลายเป็นว่าเขาถูกห่อหุ้มไปด้วยรังสีแสงสีทองพร้อมๆกับคนอื่นเช่นกัน คิดเหรอว่าแค่นี้จะรอดไปไหนได้ <laughs> เซนก็อตยิ้มออกมาภายใต้ฝุ่นควันนี้เขาไม่สามารถมองเห็นผู้บุกรุกมาใหม่ได้ แต่เขาสามารถสัมผัสได้ทุกการเคลื่อนที่ของพลังนั้นๆ เซนก็อตแบมือออกแสงสีทองค่อยๆขยายออกไปจนปกคลุมพื้นที่ ตูม ทุกอย่างภายใต้แสงสีทองที่ปกคลุมอยู่ระเบิดออกมาในเวลาต่อมา เสียงระเบิดดังขึ้นขนาดใหญ่และพื้นดินสั่นสะเทือนด้วยพลังมหาศาลนั้น แสงสีทองนั้นมีพลังระเบิดที่รุนแรงมหาศาล มันสามารถสลายกระดูกได้เลยด้วยซ้ำ ไฟเตอร์ทุกคนหลับตาสนิทเพราะแรงบีบอัดที่รุนแรง แต่แล้วร่างกายของพวกเขากลับไม่ได้รับบาดเจ็บเพิ่มขึ้น แบล็กชายเคลื่อนไหวอีกครั้ง เขาเคลื่อนที่ที่ไฟเตอร์ทุกคนให้มายืนอยู่เป็นกลุ่มเดียวกันเพื่อที่จะหลบหนีในเวลาต่อมา ชายสูงวัยคนนี้ประสบการณ์ค่อนข้างมาก โดยตำแหน่งผู้พิพากษาสูงสุดของสำนักควบคุมไฟเตอร์ เขารู้ดีว่านี่ไม่ใช่ศัตรูที่ใครจะต่อกรได้ ตามฉันมาดิ แบล็กชายใช้อาวุธปืนหอกรูปงูของเขาไม่ต่างจากยานเหาะ เขากระโดดขึ้นยืนอยู่บนอาวุธนั้นและลอยสูงเหนือพื้นประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร จากนั้นไฟเตอร์คนอื่นๆก็รีบฝืนร่างกายเคลื่อนที่ไปตามทางที่แบล็กชายเป็นผู้นำ เหตุการณ์ก่อนหน้านี้เป็นฉากนะคะ สกอร์เปียนได้ใช้สนับคู่ของเขาลอยไปกลางอากาศ พลังเวทระเบิดรุนแรงออกมาเป็น barrier ล้อมพวกไฟเตอร์ที่อยู่ภายใต้แสงสีทองนั้นเอาไว้ การซ่อนตัวของเขาก่อนหน้านี้ถูกค้นพบโดยลีฮยอนอาเป็นคนแรก เขาส่งสัญญาณให้เธอช่วย heal สมาชิกคนอื่นที่เหลือ เพื่อที่พวกเขาจะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ และเมื่อการ heal มาถึงครึ่งทางแล้ว แบล็กชายที่มีหน้าที่สกัดกั้นก็เริ่มไม่สามารถต่อต้านแสงสีทองนั้นได้อยู่ดี ทำให้สกอร์เปียนไม่สามารถที่จะรอให้การ heal ของลีฮยอนอาเสร็จสิ้นได้ เขารีบใช้อาวุธสร้าง barrier ก่อนจะระเบิดพลังโต้ตอบกลับไปบ้างเช่นกัน เมื่อไฟเตอร์คนอื่นๆเริ่มเคลื่อนที่หายไปแล้วจากมุมมองของลานโบราณสถาน สกอร์เปียนก็ปรากฏตัวอยู่บริเวณทางเข้าถ้ำคริสตัลอยู่พอดี แรงระเบิดจากพลังนั้นรุนแรงพอที่จะทำให้บรรยากาศที่เกิดจากการปะทะด้วยพลังเวทเต็มไปด้วยการบีบอัดของพลังจนไม่สามารถทำให้เห็นอะไรได้เลยสักครู่ และเมื่อไฟเตอร์คนอื่นๆเข้าไปยังอีกฟากของถ้ำเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นเวลาเดียวกันที่บรรยากาศของการระเบิดเริ่มจางลงทันที สกอร์เปียนไม่สามารถที่จะอยู่เพื่อสู้ต่อไปได้ เขาแน่ใจว่าพลังของเขาคนเดียวไม่สามารถเอาชนะหมอนั่นที่เป็นเจ้าของพลังแสงสีทองได้ แววตาของมัน สกอร์เปียนคิด เขาหันกลับไปเพื่อเรียกอาวุธของตัวเองกลับมา อดไม่ได้ที่ดวงตาของเขาจะประสานเข้ากับศัตรูโดยไม่ได้ตั้งใจ เขากลืนน้ำลายลงคอ นี่แทบจะเป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกขนลุกเมื่อพบกับศัตรูม-ม- มันยิ้มทำไมกัน สกอร์เปียนไม่สามารถเข้าใจได้ รอยยิ้มของมันนั้นราวกับหมาป่าที่ยืนอยู่บนหน้าผาในยามเที่ยงคืน บรรยากาศขนลุกนั้นทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยสบายใจนักที่จะอยู่ที่นี่ หลังจากที่มั่นใจว่าไฟเตอร์คนสุดท้ายได้หายไปทางถ้ำคริสตัลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สกอร์เปียนก็รีบวิ่งเข้าไปทันที แม้จะมีสายตาคู่นั้นจ้องอยู่ตลอดเวลาก็ตามที อาวุธรูปร่างคล้ายหางแมงป่องกลับมาอยู่ที่มือของเขาอีกครั้งในขณะนี้ จากนั้นเจ้าของอาวุธก็ใช้งานมันอีกครั้งด้วยการทำให้มันถูกส่งออกไปกลางอากาศด้วยแรงมหาศาลจำนวนหนึ่ง เพดานถ้ำคริสตัลถูกฝังด้วยหางของแมงป่องในเวลาต่อมา หินคริสตัลสีสวยมากๆค่อยๆพังทลายลงมาเป็นก้อนเล็กก้อนน้อย เพดานถ้ำถูกถล่มลงมาด้วยอาวุธของสกอร์เปียน คริสตัลสีสวยมากมายอุดอยู่ตรงปลายถ้ำในเวลาต่อมาในทันที ไฟเตอร์ที่ถูกช่วยเหลือมาทั้งหมดในเวลานี้มองภาพที่เกิดขึ้นด้วยความรู้สึกที่ยากที่เกินจะบรรยาย ก่อนหน้านี้หลังจากที่เหล่าไฟเตอร์ถูกนำทางโดยผู้อาวุโสสูงสุดของสำนักควบคุม พวกเขาถูกนำทางเข้ามาในถ้ำแห่งนี้ ประดับที่ประดับไปด้วยหินย้อยที่มีลักษณะคล้ายคริสตัลหลากหลายสี ถ้ำนี้สวยจนไม่อยากจะเชื่อว่ามันเป็นเส้นทางที่นำไปสู่หายนะขนาดนั้น พวกเขากำลังตกอยู่ในระหว่างทางที่รอผู้อาวุโสสูงสุดอีกคนที่ได้เข้ามาช่วยเหลือ และอีกทั้งสภาพของพวกเขาตอนนี้ก็จำเป็นที่จะต้องหยุดพักก่อนสักครู่ด้วยเช่นกัน ยังยังมีเขาอีกคนอยู่ตรงนั้น หลังจากหยุดหอบคิมกังยูก็เป็นคนพูดขึ้นมาเป็นคนแรก เขาจำได้ดีก่อนที่จะถูกเหวี่ยงกระเด็นออกมา มีชายคนหนึ่งที่เขาไม่เคยเห็นหน้าเข้ามาช่วยเหลือเขาเอาไว้ อย่างน้อยเขาก็ทำให้เขาสามารถหนีออกมาจากสถานการณ์อันตรายตรงนั้นได้ ใช่ ผมว่าผมเห็นอีกคนอยู่บริเวณนั้นนะ ลีโกยองพูดสนับสนุนขึ้นมา เขาอยู่ไกลจากจุดที่เกิดการปะทะขึ้น ทำให้เขาไม่สามารถเห็นได้ชัดเจนถึงเหตุการณ์ในตอนนั้นมากนัก คนเหรอ ใครกัน พวกนายมากันเท่านี้ไม่ใช่หรือไง เสียงของแบ็กชายถามกลับด้วยความสงสัย เขาได้รับรายงานมาว่าจำนวนพวกไฟเตอร์แรงสูงที่เข้ามาตามหาพิกัดของบอสมีจำนวนแค่สิบคนเท่านั้น ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าลีฮยอนอาไม่แน่ใจในสิ่งที่เธอจะพูด ฉันรู้สึกเหมือนตอนที่คุณคิมกังยูสู้กับมันอยู่ จู่ๆการต่อสู้ก็ถูกขัดจังหวะไป ฉันก็เลยมั่นใจว่าอาจจะมีใครสักคนเข้ามาขัดขวางเอาไว้นะคะ เธออยู่ไกลจากการปะทะ อีกอย่างเธอต้องใช้สมาธิในการฮีลตัวเองและคนอื่น ทำให้เธอไม่สามารถสนใจบรรยากาศรอบข้างได้มากนัก ผมคิดว่าเราควรจะกลับไปช่วยเขานะครับ คิมกังยูแทรกขึ้น ไฟเตอร์คนอื่นเลือกที่จะไม่แสดงความคิดเห็นออกไป พวกเขาเองก็เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นและรู้สึกได้เช่นกันว่ามีมนุษย์อีกคนในที่เกิดเหตุ เพียงแต่ว่าพวกเขาไม่กล้าพอที่จะขอให้ผู้พิพากษาสูงสุดกลับไปช่วยเขาคนนั้น พวกเขายินดีที่จะทิ้งชายคนนั้นเอาไว้ที่นี่และเอาชีวิตรอดกลับไป ดีกว่าที่จะต้องเอาชีวิตมาเสี่ยง สำหรับไฟเตอร์คนอื่นๆ ชายคนนั้นจะเป็นผู้เสียสละในครั้งนี้ แต่แต่แต่ว่าพวกเราคิดว่าเขาไม่น่าจะรอดนะ ไฟเตอร์ชายคนหนึ่งพูดขึ้นมา เขาไม่ได้อยากที่จะเป็นศัตรูกับหัวหน้าสังกัดสูงๆอย่างคิมกังยู แต่แน่นอนว่าเขาก็ไม่อยากจะเอาชีวิตไปเสี่ยงเพื่อช่วยชายคนนั้นด้วยเช่นกัน ใช่ พวกเราเห็นด้วย ทางที่ดีควรรีบออกไปจากที่นี่ดีกว่านะ ใช่ใช่ใช่เห็นด้วย เราจะทำอนุสาวรีย์เพื่อขอบคุณเขาก็แล้วกัน นี่จะเป็นทางออกที่ดีสำหรับตอนนี้นะ ควรที่จะให้ส่วนกลางเยียวยาครอบครัวเขาด้วยนะ ไฟเตอร์คนอื่นเริ่มแสดงความคิดเห็นบ้างเช่นกัน แต่ทุกความเห็นล้วนเป็นไปในทางที่เลวร้าย ว่าแต่ก่อนที่จะเยียวยามีใครรู้บ้างไหมว่าเขาเป็นใครสิ้นเสียงสงสัยของไฟเตอร์คนหนึ่งบรรยากาศทั้งหมดตกอยู่ในความเงียบ อันที่จริงคงจะยากที่จะมีหัวหน้าสังกัดไฟเตอร์ rank สูงๆมารู้จักไฟเตอร์ที่เพิ่งได้รับการ awake และอยู่ในอันดับแค่ rank E เท่านั้น ฉันไม่สามารถตัดสินใจคนเดียวได้ เราต้องรอให้สกอร์เปียนกลับมา แบ็กชายตัดบท คิมกังยู ลีฮยอนอา และลีโกยองต่างก็เห็นด้วยว่าพวกเขาไม่สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมได้ ตอนนี้พวกเขาไม่มีประสิทธิภาพพอที่จะเอาชีวิตของทุกคนไปเสี่ยง เนื่องจากสภาพร่างกายของพวกเขาในตอนนี้ เพียงแค่จะเอาชีวิตรอดออกไปให้ได้ ยังเป็นเรื่องที่ยากพอสมควร ทันใดนั้นเองร่างของผู้พิพากษาสูงสุดคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับอาวุธของเขาที่เป็นบาเรียเมื่อสักครู่ถูกใช้ในการทำลายเพดานถ้ำจนเปิดทางจนปิดทางเข้าจากอีกฟากทั้งหมด สกอร์เปียนก็ปรากฏตัวในวินาทีต่อมา จากนั้นเขาก็ได้รับข้อความจากแบ็กชายเรื่องของมนุษย์อีกคนที่ยังอยู่ที่อีกฟากของถ้ำโดยที่ไม่รู้ชะตากรรม เนื่องจากก่อนที่ผู้พิพากษาสูงสุดทั้งสองคนจะปรากฏตัวขึ้น ชีวิตของเขาก็ก้าวขาลงไปในสุสานครึ่งหนึ่งแล้ว ผมมีความเห็นว่าพวกเราควรรีบกลับออกไป สกอร์เปียนแสดงความคิดเห็นในมุมมองของเขา เมื่อแบ็กชายปรึกษาเรื่องที่พวกเขาจะกลับไปช่วยเหลือมนุษย์อีกคนหนึ่ง แต่หน้าที่ของผู้พิพากษาคือปกป้องมนุษย์จากภัยที่รุกราน และจากคำยืนยันของพวกเขาชายคนนั้นเป็นมนุษย์เหมือนกับพวกเรา ชายสูงอายุผ่านประสบการณ์มามากมาย เขาไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้คนเดียวได้ และเมื่อได้รับคำตอบจากสมาชิกผู้พิพากษาด้วยกัน นั่นก็ไม่อาจจะทำให้เขายอมรับจุดประสงค์ในหน้าที่ของเขาได้เช่นกัน แต่ถ้าคุณยืนยันจะกลับไป ไม่แน่พวกเราทั้งหมดจะต้องเอาชีวิตมาทิ้งที่นี่ คุณไม่เห็นหรือไงว่าพลังของมัน ไม่ใช่สิ่งที่เราจะสามารถรับมือได้เพียงแค่สองคนเท่านั้น สกอร์เปียนยืนยัน ไฟเตอร์คนอื่นๆดูเหมือนจะเห็นด้วยกับสกอร์เปียนเช่นกัน ยกเว้นคิมกังยู ลีโกยองและลีฮยอนอา พวกเขาค่อนข้างที่จะมีจิตใต้สำนึกของหัวหน้าสังกัดและไฟเตอร์ที่ดี ถ้าหากชายผู้นั้นไม่เข้ามาขัดขวางการโจมตีของเซนก็อตไม่แน่ในตอนนี้คิมโกยองอาจจะเป็นศพที่อยู่ที่นั่นแทนก็เป็นได้ ไม่แน่ว่าพวกเขาเองอาจจะถูกพลังของเซนก็อตระเบิดร่างในเวลาต่อมา เพราะในสนามรบเวลาเพียงวินาทีเดียวก็มีความหมาย วินาทีที่ชายคนนั้นปรากฏตัว อย่างน้อยก็ช่วยถ่วงเวลาจนผู้พิพากษาสูงสุดเข้ามาช่วยเหลือได้ทัน เราจำเป็นที่จะต้องรีบกลับออกไปเพื่อเตรียมรับมือกับเขา สกอร์เปียนยืนยัน ท้ายที่สุดแม้พวกเขาจะไม่เห็นด้วยกับการกระทำนี้นัก แต่พวกเขาไม่สามารถที่จะเห็นต่างเพื่อจะย้อนกลับไปช่วยเหลือชายคนนั้นได้ หนึ่งชีวิตอาจจะแลกด้วยอะไรหลายอย่างที่ไม่คุ้มนัก พวกเขาจำเป็นที่จะต้องทิ้งใครไว้ข้างหลังสักคนเพื่อที่มนุษยชาติจะได้ก้าวต่อไป เปลี่ยนฉากนะคะ เซนก็สัมผัสถึงพลังที่ค่อยๆหายไปอย่างช้าๆ เขามั่นใจว่ามนุษย์พวกนั้นได้หายออกไปจากลานโบราณสถานนี้แล้วเรียบร้อย เขาหัวเราะลั่นออกมาอย่างสะใจก่อนที่จะมองไปที่ร่างที่อยู่ใต้อานัต เห็นไหมล่ะ ว่าพวกนั้นน่ะมันเห็นแก่ตัวจะตาย มันยิ้มออกมาอย่างน่าเกลียดในขณะที่มองมาทางซูฮัน โดซูฮันไม่ค่อยได้ยินเสียงของเซนก็อตมากนัก ร่างของเขาได้รับความเสียหายเกินพิกัด ดวงตาของเขาหลีปลือลง เขาพร้อมที่จะหลับไปตลอดเวลา เสียงของเซนก็อตขาดขาดหายหายในสติของเขา แกเองก็ถือว่าเป็นนักสู้คนหนึ่งนะ แต่น่าเสียดาย ดันมาสู้เพื่อพวกเห็นแก่ตัวซะได้ มนุษย์ก็แบบนี้แหละนะ สมแล้วล่ะ ที่เป็นสัตว์ชั้นต่ำที่ได้เกิดมาในโลกที่สามารถใช้ภาษาพูดได้ว่าตัวเองเป็นชนชั้นสูง ก็ถือว่าหลอกกันเก่งดีนะ เซนก็อตมองใต้ฝ่าเท้าตัวเองด้วยรอยยิ้มที่มีความสุข สุดท้ายเผ่าพันธุ์เดียวกับแกมันยังทิ้งแกไป <laughs> ถ้างั้นฉันไม่เสียมารยาทแล้วนะ ดาบสีทองขนาดใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยปรากฏขึ้นมาลอยอยู่กลางอากาศอีกครั้ง บาดแผลของโดซูฮันร้ายแรงมากขึ้นเรื่อยๆ แขนของเขาที่เหลือเพียงข้างเดียวไร้กำลังที่จะขยับอีกต่อไป เสี้ยววินาทีต่อมาหลังจากที่เซนก็อตโบกมือ ดาบสีทองสวยงามราวกับเป็นอาวุธแห่งสวงสวรรค์ก็ปรากฏขึ้นกลางลำตัวของโดซูฮันในทันที พร้อมกับชีพจรของเขาที่หายไป เอาละไว้ฉันเสร็จธุระจะกลับมาส่งวิญญาณของแกอีกครั้งนะ เซนก็อตผิวปากอย่างอารมณ์ดี เสียงของเขาดังขึ้นทั่วบริเวณลานกว้างของโบราณสถานแห่งนี้ ที่เหลือไว้เพียงซากปรักหักพังและร่องรอยแห่งการต่อสู้ พร้อมกับศพหนึ่งศพที่ยังคงมีดาบปักเอาไว้โดยที่ไร้เงาของเซนก็อตมีเพียงเสียงและผลงานของเขาที่ถูกทิ้งเอาไว้ที่นี่เท่านั้น จบไปแล้วนั่นเองนะคะคุณผู้ชมกับตอนนี้นะคะแหมพระเอกของเรานี่มันดวงซวยจริงๆนะทุกคน ตอนแรกๆที่ทำมาเนี่ยก็คือเหมือนแบบว่าลง Undergate ไปทีแรกก็เหมือนกับสองพี่น้องคิมก็ใส่ร้ายใช่ไหมพอมาพอมาไอ gate ที่สองก็เหมือนเจอไอหัวหน้าการโจมตีอะหัวหน้าวอมันแย่งผลงานไปใช่ไหมทุกคน แล้วพอมาครั้งที่สามนะคะ จริงๆช่วยคุณแจอินจองนะช่วยแจอินจองในการที่จะสู้กับ monster แต่สุดท้ายแจอินจองก็ตายนะช่วยไว้ไม่ได้แล้วตัวเองยังถูก monster นะคะลากมาอยู่กลางลานพิธีอะไรสักอย่างลานลานโบราณสถานอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะคะพอดีก็ไปตกอยู่ข้างท่ามกลางกองหินนะคะจริงๆแล้วก็เซนก็อตมันก็หาพระเอกไม่เจอเพราะว่ามันพลังมันน้อยนั่นเองนะคะทุกคนแต่พอสุดท้ายก็ได้มาช่วยพวกคิมกังยูเอาไว้นะคะ จนท้ายที่สุดนะคะความดวงซวยของพระเอกก็ยังทำให้เขาเนี่ยถูกทิ้งเอาไว้ข้างหลังคนเดียวนะคะทิ้งไว้กลางทางนะคะ <laughs> นึกถึงเพลงถูกทิ้งไว้กลางทางเลยนะสุดท้ายทิ้งไว้ก็โดนตะตายนะทุกคนโดนเซนก็อตฆ่าตายนะคะแต่พระเอกมันจะตายได้ไงนะมินก็งงมากหรือว่ามันอาจจะเกิดมีร่างที่สองขึ้นมานะคะทุกคนก็ยังไงก็ต้องฝากติดตามกันต่อตอนถัดไปนะคะสำหรับเดี๋ยวคลิปหน้ามิ้นจังจะมาทำเอ่อไม่ใช่คลิปหน้าสิวันพรุ่งนี้มิ้นจะมาทำ reaction หลังจากอ่านคอมเมนต์นะคะหลังจากอ่านคอมเมนต์niyai เรื่องโดซูฮันนะทุกคนก็ถ้าใครสนใจอยากถามอะไรเกี่ยวกับโดซูฮันนะคะหรือว่าถามเกี่ยวกับอะไรก็ได้นะคะก็หรือว่าจะพูดคุยวิจารณ์เกี่ยวกับเนื้อเรื่องของโดซูฮันยังไงก็คอมเมนต์ได้นะคะที่ใต้คลิปของ Swallowed System นี้ได้เลยนะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้มิ้นจังจะมาทำ reaction พร้อมกับคอมเมนต์ตอบกลับนะคะทุกคนค่ะยังไงฝากด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวสำหรับพรุ่งนี้เรามาชมกันต่อเนาะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวมิ้นตังจะลงอีกคลิปนึงนะคะของโดซูฮันเนาะก็เดี๋ยวสำหรับถ้าเกิดใครที่อยากจะเป็นผู้ติดตามนะคะของเอ่อไม่ใช่ผู้ติดตาม วี ไอ พี ของช่องมิ้นแลนด์นะคะก็เดี๋ยวสมัครกันแปดสิบบาทพรุ่งนี้นะคะเป็นรายเดือนนะคะมิ้นจังก็จะมีสิทธิพิเศษก็คือได้ดูคลิปก่อนใครหนึ่งวันนั่นเองนะคะทุกคนค่ะก็ยังไงเดี๋ยวเราไปรับฟังกันต่อได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้มิ้นจังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ